สวัสดีครับผมไทยออนทัวร์ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้รายการ นักสู้เมืองสยามครับผมวันนี้มาแนะนำปลาไหลครับผมสวัสดีครับปลาไหลครับสวัสดีครับผมอ๋อ
สวัสดีครับผม
ปลาไหลนี่มาไต้หวัน หลายปีแล้วผมแต่ยังไม่รู้ว่ามากี่ปีเพิ่ง จะคุยครั้งแรกครับผมปลาไหลมาแม่ปลาไหลอยู่จังหวัดไหนครับจังหวัดไหนจังหวัดไหน
เป็นคนอุดร
อุดรครับผมโอ้อำเภอหนองหานไหม
ครับเป็นคนอุดร อยู่อำเภอหนองหาน
หนองหานเหมือนกันอ๋อเหมือนน้องบัสเลยเนาะโอ้โห
อ่า อยู่เทศบาลตำบลหนองไผ่
ครับผมครับผม
ครับ
มาไต้หวันกี่ปีแล้วผม
อำเภอหนองหานมาไต้หวันประมาณ30 ปี ได้
30 ปีโอ้โห
ครับประมาณ30 ปีนี่แหละก็มาหากินอยู่ในไต้หวันนี่แหละ
ครับผม คือ
ก็นมนานแล้วแหละมากันเลย ก็มาหากินอยู่แถวนี้แหละ
มาตั้งแต่เริ่มต้นๆมารุ่นแรกๆของไต้หวันเลยเนาะ
ก็ไต้หวันกำลังเริ่มเปิดใหม่ๆนั่นแหละที่เข้ามา
ครับผม โอ้
ก็ประมาณนั้นแหละ
แล้วแต่ตอนนี้อยู่ที่โรงงานนี้อยู่12 ปีแล้วถึงยังไม่ถึงมั้ง
อยู่โรงงานเก่าตลอดไม่ได้เปลี่ยนโรงงานเลย
โอ้โหแสดงว่าเท่าแก่รักมากเลยแสดงเท่าแก่รักมากเลยครับผม
คือเถ้าแก่เขาบอกว่าคุณมีปัญญามีวิธีทางที่เข้ามาได้
เข้ามาโรงงานเก่า
ก็มาตลอดเลย
โอ้ดีเนาะโรงงานนี้เจ้าของเท่าแก่ดีครับผมก็ท่า
คือเถ้าแก่เขาไม่ได้ว่าเขาบอกว่าถ้าคุณมีวิธีทางมีช่องทางมา
อืม ครับผม
คุณก็มาได้เลยอย่างนี้นะ
อืมดีเนาะ
คือเขาบอกผมแบบนี้
ครับครับ
ผมก็ไปไปมามาแบบนี้เลย
ครับครับก็หาวิธีทาง
ก็เหมือน ก็เหมือนเราไป บ้านเรากรุงเทพอย่างนี้แหละขึ้นไปบ้านเหมือนกรุงเทพมาไต้หวันเมืองไทยก็เหมือนไปกรุงเทพ
ครับครับ อ๋อ อ๋อดีครับผม
ครับ
โอ้เท่าแก่อย่างนี้ผมว่าก็ท่าเนาะ
ก็โอเค
ครับผมอย่างนี้ถ้าเกิดอายุ55หรือ60เขาปกติเขาจะให้มาไหมเนี่ย <laughs> คงไม่นะคงไม่นะมั้งวีซ่าเขาไม่ออกให้เนาะอายุเกินเนาะ
แต่เถ้าแก่ผมบอกว่า คุณมาจนไม่อยากทำเลยว่างั้นนะ
ทำ อ๋อเออดูว่าวีซ่าออกให้วีซ่าให้หรือเปล่าถ้าวีซ่าออกไม่ได้ก็ไม่มาแล้วเนาะความจริง
ใช่ได้ได้ แต่มาเที่ยวนี้เขาให้ผม12 ปี
12 ปีเนาะโอ้ถือว่า
ครับ ตอนนี้ก็
เจ๋วครับผม
มาแถวนี้
สุดยอดเลย
จะ3 ปีแล้ว
ครับผม
เนี่ยมกรากุมภานี่ก็3 ปีแล้ว
โอ้
แล้วก็อยู่ไปจนถึง12 ปีก็ประมาณ 64 65พอดีเลยอ่ะ
12 ปี ครับผมอายุเหรอ
ครับอายุอ่ะ
ตอนนี้ปลาไหลก็ตอนนี้ก็50เท่าไหร่
57
57โอ้โหและอีก3 ปีก็ได้เงินนั่นคือนี่เงินเบี้ยชราคนไต้หวันได้60 ปีได้คืนนั่นนี่
ไต้หวันเขาจะกำหนดให้ประมาณ65 ปี
เงินเบี้ยชราอ๋อ
แต่ว่าสวบ้านเราก็60 ปี
ได้เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ ดีครับผมดีดีคือว่าอยู่ไต้หวันดีกว่าเมืองไทยเนาะคือว่ามีรายได้สม่ำเสมอเนาะผมว่า
ดีกว่าเมืองไทยเยอะ
ดีกว่าเมืองไทยเยอะเนาะครับผม
ครับเพราะว่าอยู่เมืองไทยทำมาหากินก็ยากไม่เหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็โอเคอยู่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจบ้านเราแย่กว่าไต้หวันอยู่เราก็
ครับครับ
ถ้าอยู่ไต้หวันได้เราก็อยู่ไต้หวันไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนี้
อืม ครับครับ ครับนี่ต้องฟังอะไรครับผมพูดอยู่ไต้หวันมานานมากเลย
ประมาณนี้ คือ เพราะว่าเราอยู่ไต้หวันนี่ ถึงไม่มีโอเราอยู่ไปเงินเดือนก็20,000 กว่าบ้านเรามันไม่ได้นะ
โอ้ก็ มันก็สูงอยู่เมืองไทยนิดนึงเนาะ
ครับ แต่ถ้าเรามีโอถือว่าเป็นกำไร
อ๋อกำไรกำไรใช่
เป็นกำไรครับ เพราะว่าต้นทุนเรา26,000 ถ้าทำโอเยอะนั่นเป็นกำไรของเรา
อ๋อเป็น30,000กว่า
ครับ บางคนก็30,000 40,000 50,000ก็มี
แล้ว โรงงานป่าทำอะไรครับผมโรงงานป่า
โรงงานผมทำเหล็กอย่างเดียว
เหล็กประเภทเหล็ก
เหล็กมันเป็นเหล็กของมาจาก
อ๋อ
ไอ้เกาสง
อ๋อเหล็กใหญ่ๆหมดเลย
เหล็ก ครับเป็นของบริษัท ไชน่าสตีล
แล้วก็มาหั่นแบ่งขายเรื่องไงเหล็กใหญ่มาหั่นแบ่งขายเป็นชิ้น
โรงงานผม เป็นโรงงานที่รับจ้างตัดอย่างเดียว
ๆเอาตัดอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะสั่งเหล็กมาลงลูกค้าจะสั่งเหล็กมาลงแล้ว
อืม ตัดตามขนาดเขาขนาดเขาสั่งเขามีขนาดมา
เขาก็เอาเหล็ก ครับเขาจะเปิดบิลมาให้พวกผมตัดตามไซส์ครับ
เออ ขนาด อ๋อ ขนาด
ตามขนาดไซส์ตั้งแต่25ขึ้นไปความกว้าง
ใช่ใช่ 25 เซนเหรอ
ครับไปถึง100 200 300นู่น
โอ้โหเล็กถึงใหญ่เลยครับผม
ใช่ประมาณนั้น
โอ้สุดยอดเลย
ความหนาของเหล็ก
ครับครับ
ก็ตัดได้ประมาณ 6.5 มิล
6.5 มิล
ตั้งแต่ 0.0.3 0.4 ขึ้นไป
อืมครับผมโอ้
ไปถึงนู่น
แสดงว่าอยู่โรงงานไม่มีปัญหาเลยนะเถ้าแก่รักแบบนี้มีปัญหาแน่นอนไม่มีปัญหา
แล้ว ไม่มีปัญหา
โอ
คื
้
อเราแบบ สันแบบอยู่ฉันพี่สันน้องกันเลย
ครอบครัวนะแต่ครอบครัวเดียวกัน
แบบครอบครัวเลย มีอะไรก็คุยกันอย่างนี้นะ
นี่ผม อ๋อปลาไหลนะครับแต่ปลาไหลนี่ทำงานโรงงานแล้วแต่นี่เขายังทำ นะงานอดิเรกนะ
ยัง อันนี้
งานอดิเรก
งานอะไรเด็กๆงานกิจวัตร
งานอดิเรก งานอดิเรก เสาร์ที่ก็ขายผมนี่ปลาไหลขายอะไรนะแคบหมูอะไร
แค่หมู ส้มหมู
ส้มหมูน้ำพริก
แล้วก็น้ำพริก
แล้วก็มี
ปลาร้าน้ำพริก
มีของหวานด้วยครับผมของหวานก็มีเยอะแยะเลย
ไอ้กุ้งแมงดา ของหวานก็มีหลายๆอย่าง
ครับผมโอ้โหสุดยอดเลย
แต่ละอาทิตย์ก็มีหลายๆอย่างครับ
และ
สลับสับเปลี่ยนกันไป
ดีนะ
ก็หาไปจุนเจือน้องๆนุ่งเผื่อคนอยากกินของหวานของอะไรนี่แหละ
ครับครับ มันก็อย่างนี้แหละครับผมมาทุกที่ต้องมีขายคนซื้อตลอดนะทุกอาทิตย์เนาะมีคนซื้อตลอด
ก็ประมาณนี้ ซื้อตลอด
มาเท่าไหร่ก็หมดครับผมไม่พอกิน
เพราะว่าทำแต่ละอาทิตย์จะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปด้วยอย่างนี้
อืม โอ้ถ้าอย่างปลาไหลมาไต้หวันนานนี้ที่เมืองไทยเราก็ฐานะก็มั่นคงแล้วเนาะมั่นคงนะ
ก็
ถือว่ามั่นคงเนาะมั่นคงเนาะ
พอประมาณครับพอประมาณพออยู่พอกินได้แล้ว
อยาก ได้มีหมดแล้วเนาะ
ก็มีอยู่
บ้านรถอะไรครบแล้วเขาหนึ่ง <laughs> ที่ดงที่นาก็มีครบแล้วมั้งใส่
ครับ แต่
อืม
คนยังไม่ไปทำ
อ๋อคนยังไม่ทำ
คนยังอยู่ที่ไต้หวันอยู่
<laughs> ซื้อแล้วแต่ยังไม่ไปทำโอ้
<laughs> ก็อยู่ที่นี่ได้ก็อยู่ไปก่อน
ครับครับครับโอ้
เพราะว่าอยู่ที่บ้านมันทำตายตัวอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราต้องไปทำอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ ครับเพราะเราอายุ
ถ้าอยู่บ้านเรา
เราอยู่ไต้หวันก็ประมาณ60กว่าก็ประมาณนี้แหละเนาะครบสัญญา12 ปีก็ 60กว่า
แต่ก็ ไม่แน่หรอกว่าผมจะอยู่ที่นี่ถึงอายุ60ไหม
ไม่แน่ ใช่ใช่อยู่ที่เราอีกทีเนาะตัดสินใจ
มันอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ใช่
เขาก็บอกว่าคุณอยากกลับก็ ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่อก็ไม่ว่าเถ้าแก่เขาก็ให้สิทธิ์ตลอด
ใช่ใช่ ครับผม
เราก็โอเคอยู่แต่การงานมันก็ พอประทังเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่า
ไม่ หนักไหมหนักไหมหนักไหมหรือว่า
งานก็ไม่ใช่ว่าหนัก ก็พอทำได้
อ๋อ ทำได้เนาะ
ครับ
อย่างยกอะไรก็ใช้เครนยกมั้งไม่ได้คนยกมั้ง
มี เครื่องทุ่นแรงทั้งนั้น
คนดูแลหมดนะ <laughs> ไม่ใช่คนไปยกมาใส่เครื่องไม่มีเนาะ
ครับ <laughs> คนไปยกไม่ได้หรอกเหล็ก 20 ตันยกไม่ได้แล้วคน
อ๋อ อืม
มีแต่เครนทั้งนั้น
ครับครับ
ใช้เครนยกอย่างเดียว
โอ้สุดยอดเลย โอ้ผมวันนี้ก็ มาฟังพี่ใหญ่ปลาไหลครับผมมา ให้ความคิดเห็นแล้วอยากฝากอะไรให้พี่น้องคนไทยที่จะมาไต้หวันไหม
ครับ ครับก็ขอฝาก เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มา ขายแรงงานที่ไต้หวันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการอยากจะหาเงินก็หาเงินไปก่อน
เนาะ
ช่วงนี้นะ
ครับผมเศรษฐกิจไม่ดีเนาะเศรษฐกิจไม่ดี
ขอแนะนำด้วยครับเพราะว่ากลับไปที่บ้านเราเมืองไทยก็เศรษฐกิจก็แย่
ครับครับ
ครับหากินก็ยาก
ทนอยู่ไปก่อนเนาะทนไปก่อน
เราอยู่นี่เราก็ยังได้เงินเดือนอยู่ถึงเขาหักเราก็ยังเหลืออยู่
อืม อืม
แต่ถ้าไปบ้านแต่ละเดือนไม่ได้รับเลย
ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าใครก็อยู่ต่อได้ก็
ทนไปก่อนเนาะทนไปก่อนอย่าเพิ่งผีผาม
ไปก่อน ทนไปก่อนเราอย่าไปใจร้อน
อย่าใจร้อนครับผม
ถ้าจะไปอยู่บ้านใจร้อนแล้วก็ ไม่มีอะไรเลย
ทำงานกับหัวหน้าเราก็มีคุยกันคุยธรรมดาอย่าไปใช้อารมณ์ใช่ไหมคืออย่าโมโหอะไรง่ายเปลี่ยนนิสัยเราอย่า
ใช่ใช่ใช่ คือ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกันพอเรามาอยู่ในจุดนี้เราต้องปรับเลย
อ๋อ ปรับสภาพตัวเองเนาะ
เราต้องปรับสภาพตัวเองปรับนิสัยใจคอเราใช่
เข้ากับ สิ่งแวดล้อมเนาะ ถึงจะอยู่ได้
เพราะว่า
สังคม
ถ้าเราไม่ปรับมันจะอยู่ไม่ได้
ครับครับ
มันจะอยู่ยาก
อืม
ประมาณนี้
เราบอกแว้ง
ไม่มี
โอ้ไม่มีเนาะ
ครับพวกผมอยู่กันแบบ
อืม
ก็แบบ
ไม่มีคนไทย
เฉยๆกัน
คนไทยมีคนโรงงานป่า
คนไทยเมื่อก่อนนี่7-8 คน
อ๋อตอนนี้ไม่ถึงละ
ลดลงมาเหลือ6
หก
เดี๋ยวนี้เหลือ3
อ๋อเขากลับครบสัญญาเรื่องไงเนี่ย
เขาไม่มา
ไม่มา
คือเขา เปลี่ยนไปที่ประเทศอื่น
ที่อื่น อ๋อไปประเทศอื่น
ครับ
อ๋อ
แต่ผมก็มาที่นี่ดีกว่าไปที่อื่นก็เหมือนเดิมก็เป็นคนงานเหมือนเดิมก็แต่งานมันจะแตกต่างกันไปแค่นั้น
ครับครับ ครับก็ไปวิ่ง แตกต่าง
แล้วแต่เราว่าชอบงานประเภทไหนแค่นั้น
อืมอืมอืม
อย่างอิสราเอลเขาไปเขา ชอบงานเกษตรเนี่ย
เกษตรครับอิสราเอลก็พ่นยาพ่นเกษตรใส่ปุ๋ยเนาะขับรถ
ใช่ อิสราเอลผมก็เคยไป
ครับครับ
เมื่อก่อนเคยไป
เขาทำเกษตรเยอะเนาะอิสราเอลเนาะ
โอ้โหเยอะ
อืม
แต่การใช้ของเขานี่มันจะทุ่นแรงเครื่องทุ่นแรงอย่างเดียว
อ๋อ
การเก็บปลูกอะไรนี่
อืมอืม
ฉีดพ่นยาอะไรเนี่ยใช้เครื่องบินบินฉีดเลยพ่นยาเลย
โอ้โห ทันสมัยเนาะทันสมัยมากเลย
อุ้ยเขาทันสมัยเยอะ
โอ้สุดยอดเลย
ประเทศไอ้เขาทำการเกษตรนี่สุดยอด
ครับผมโอเคครับผม
เป็น IQ ที่สูงมากเลย
อืมสุดยอด
อันดับหนึ่งผมว่าอันดับหนึ่งของโลกเลย
ใช่อิสราเอลเนาะครับ
ตั้งแต่ผมไปประสบการณ์มาแถวนั้นนะ
โอ้อะไรไม่เบาผมประสบการณ์ไปทั้งอิสราเอลไต้หวัน
เพราะว่าการใช้งานของเขาอิสราเอลเนี่ย เก่งจริงๆเลย
อืม
เก่ง
ครับครับ
ในโลกนี้ผมว่ามีประเทศนี้แหละ
ด้านการเกษตรก็เก่งนะอาวุธสงครามก็เก่งเนาะอาวุธก็เก่ง
ที่ การเกษตร อันดับหนึ่ง การสงครามนี่ก็ใช้ได้
อ๋อ ครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็รบกวนเวลาปะไลครับผมนี่ก็
ครับ
ขอบคุณปะไลมากครับผมที่มา
ครับผม
รายการนักสู้เมืองสยามครับนี่คนรายที่5ครับผมนักสู้เมืองสยาม
ครับผม
ก็ คงจะอายุเยอะสุดแล้วมั้งในรายการเราในทีมงานเราครับผม
ก็
นะ
ตามที่รู้ๆมาก็นั่นแหละตามที่คุยกันไป
ก็ถือว่าขอ ให้ปะไลอยู่ดีมีสุขครับผมมีสีสุขครับผมมีสีสุขครับผมครับผม
ครับผมครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย